ติดอะ3 ล้านกว่าจริงๆ3งวดเลย รวมกันนะ725 261 750เจ๊ถูก3งวดติดนั้นเยอะมากบอกเลยไม่อยากจะเมา จริงและ761 761ถูกประมาณ 200,000 ถูกไม่เยอะมาก 200,000 กว่าบาท แต่750เจ๊ได้เยอะที่สุด750นะได้ล้าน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 หลักล้านจริง อันนี้จริง แบบ ต้องติดตามฉันไว้ดีๆอ่ะ เพราะว่ามันต้องมีสักงวดที่แตก3ตัวทุกคนนึกออกปะ อย่างเช่นเจ๊หลุดอย่างเช่นนะ3ตัวหลุดมา3งวด4งวดมันต้องมีอีกงวดใดงวดหนึ่งที่แตกอีกอ่ะจริง นะคะ มันต้องมีอีก บอกเลย3ตัว3งวดติดรอบแล้วนะเจ๊ฟื้นอะใช้หนี้ใช้สินหมด จริง3 ล้านกว่า3งวดติดนะ725 216แล้วก็750ไม่เคยมั่นใจแต่ขอ confirm ว่าเจ้นุ๊กแม่นจริงหนูอยาก3งวดนั้นนะแบบเลยแบบปังมากแล้วก็พอหลุดไป4งวด หลังจากนั้นนะเจ๊หลุด4งวดใช่ปะ เจ๊ก็ได้761อีก 200,000 กว่า235ไม่ได้เล่นค่ะ ถ้าเล่นนะบอกเลยว่าเจ้าเจ๊ง <laughs> ไทยงวดนี้นะเจ๊อะ สูตรเจ๊นะสูตรงวดที่แล้วนะเว้ยเจ๊เด่น 23งวดที่แล้วเจ๊เด่น23งวดนี้มันขึ้นมาว่าเด่น01อ่ะทุกคน เอางี้ดีวะ เดี๋ยวขอวิเคราะห์อีกทีหนึ่งงวดที่แล้วรัฐบาลไทยเจ้นุ๊กใช่ไหมเจ๊พูดว่าตัวเด่นของเจ๊อ่ะ มันเด่น2กับเด่น3แต่ว่างวดเนี้ยมันขึ้นมาเป็น0กับ1มันขึ้นมาเป็น0กับ1อ่ะแม่ เนาะ เดี๋ยวต้องมาดูก่อนนะว่า01จะมาไหมนะคะเพราะว่า01 01ไม่ได้แปลว่าเจาะ01นะหมายถึง01และเดี๋ยวเจ๊จะเอา01มาจับคู่กับอะไรเดี๋ยวเจ๊ขอดูก่อนนะแม่ นะคะเพราะว่ามันขึ้นมาเป็นเด่น0กับเด่น1แม่ มันเป็น01ชน2อันเลยวะ เจคิดว่า0มา ความคิดนะ แต่ว่าอย่าเพิ่งสรุปนะแม่นะเจแค่บอกเป็นในๆว่า สูตรมันเป็นเด้งขึ้นมาว่าเป็น0กับ1งวดที่แล้วสูตรเจมันเด่น2กับ3นะคะเจก็เลยเอา5มาใส่เอา9มาใส่เป็น2 3 5แล้วก็2 3 9นะคะแต่งวดนี้มันขึ้นมาเป็น01แต่เจยังไม่ได้สรุปนะแม่นะแม่ เดี๋ยวอย่าพึ่งอาจจะเป็น013 014ไม่รู้อย่างนี้อย่าพึ่งสรุปนะเจ้นุ๊กยังไม่ได้สรุปนะแม่แต่แค่บอกว่า เจ้นุ๊กเด่น01งวดนี้แต่ว่าไม่ได้แบบบอกว่า01จะมานะคะแม่อย่าพึ่ง เดี๋ยวเจ้นุ๊กขอคิดก่อนมันเพิ่งออกมาแค่2วันเองนะคะใจเย็นๆนะคะพวกติดหวยทั้งหลายนุกเนี่ยจะให้แม่ๆทุกคนมายืนเรียงกันแล้วก็กรีดเลือดออกมา ดูซิว่าเลือดกับเลขอันไหนเยอะกว่ากัน กรีดเลือดมาเป็นตัวเลขเลยเจ้นุ๊กเคยกล่าวอันนี้แค่บอกเป็นในๆว่าเจ้นุ๊กรัฐบาลไทยงวดนี้เด่น0กับ1แต่ยังไม่ได้มีการให้ แนวทางนะคะขอพูดก่อนเผื่อใครจะแคปแค่บอกว่า0กับ1มันจะมานะคะคือมันต้องแต่เดี๋ยวเอามาจับคู่อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า4เนี่ย4รัฐบาลมายากมาก เลข4รัฐบาลไทยมายากมากแทบจะไม่มาเลย เจ๊จะขอตัด4ออกไปก่อนนะขออนุญาตตัดเลข4ออกไปก่อน0กับ1มีแนวโน้มเดี๋ยวขอมาจับคู่กันว่า0 1จะคู่กับอะไรนะคะ เดี๋ยวไม่ใช่ไปลากแตกกันเด้อ ในใจละเดี๋ยวหาวันปล่อย มีในใจแล้วตอนเนี้ย